วันนี้พาเด็กๆมาจัดระเบียบการว่ายน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้แบบว่าว่ายรวมกับตัวอื่นๆได้อย่างแบบสงบเนาะ ไม่รบกวนคนอื่นเขา
โอ้โอ้โอ้เป็นหนอโดดเป็นหนอโดดเป็นหนอ พี่เพลินพี่เพลิน คอยเออคอยก่อนคอยก่อนคอยก่อนเออ
เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ พาเพลินก็เป็นเหมือนกับหรรษานี่แหละค่ะ เวลาว่ายน้ำเนี่ยจะแย่งของเล่นพี่เหมียวพี่ขวิดตลอดเนาะ ก็จะโดนพี่ขวิด เอ้ย จะโดนพี่เหมียวเนี่ยสวบสั่งสอนนะคะ แม่โอก็ได้พี่ๆที่สระว่ายน้ำพี่เอ็มเนี่ยแหละเขาสอน พาเพลินก็เลยเลิกแย่งของเล่นเพื่อนๆในสระค่ะ
พี่เพลินพี่เพลินพี่เพลินมานี่ไม่กวน
ทีนี้ก็เลยต้องถึงตาหรรษาบ้างค่ะ ก็ให้พี่ๆเอ็มเนี่ยแหละสอนเนาะ แต่แม่โอคิดว่า ต้องเอามาตัวต่อตัวเหมือนตอนสมัยพาเพลินค่ะ การว่ายน้ำครั้งนี้ก็เลยจะเป็นแบบ เป็นทริปแบบสอนทริปเรียนรู้เนาะทุกคน พาเพลินก็ได้ไปทบทวนด้วยอีกครั้งหนึ่งไงเออ
เห็นไหมมันมันแย่งของเล่นพี่มัน
เดี๋ยวแม่โอ๋อ่ะจะเอาหรรษาไปสอนตัวต่อตัวค่ะ เหมือนตอนที่พาเพลินเคยเรียน จะได้หายเวลาลงว่ายกับคนอื่นเขาก็จะได้ว่ายได้ไม่ไปแย่งของใครเขาค่ะ คือจิ๋วอ่ะมันฟังรู้เรื่องนะคะ แล้วก็ทำตามคำสอนของพี่เอ็มได้ แต่ว่าสมาธิสั้น พอทำแป๊บหนึ่งก็หันซ้ายหันขวาสนใจสิ่งเร้ารอบข้างไงคะเพราะฉะนั้นก็
ไม่ต้องห่วงพี่เพลินเออไปเลยนะ
จะต้องไปเรียนแบบนี้อีกอีกสักพักอะค่ะ
ไอ้แซบ มานี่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 อย่าอย่าแถมานี่มานี่ หันษาไม่เข้าไปมานี่
เนี่ย แล้วก็เห่าในสระว่ายน้ำตอนว่ายน้ำเนี่ยเหมือนแพนด้าเดะเลยค่ะ เห่าไปว่ายไปเหมือนแบบของฉันทุกอย่างเป็นของฉันหมดในพื้นที่นี้เป็นสระของฉันลูกบอลของฉันพี่เลี้ยงของฉันอะไรอย่างเงี้ยห่วงทุกสิ่งค่ะ จิ๋วต้องเจอตัวต่อตัวกับพี่เลี้ยงอีกสักระยะเลยค่ะแล้วจะหายดีหายสนิทเลยคือที่นี่เขาเป็นทั้งพี่เลี้ยงคุมว่ายน้ำนะแล้วก็สามารถสอนเด็กๆได้ด้วยนะคะ
เห็นไหมจะจะเอาทุกอันเลย เห็นปะเราก็ไม่พอใจ นี่หนูต้องเอาอันนึงหนูต้องเลือกหนูอย่าเลือกสิ เนี่ยเห็นไหมเอ็มเห็นป่ะเอาหมดเลยมันนิสัยไม่ดีพี่เพลิร์นพี่เพลิร์นไม่เข้าไปลูก จิ๋วจิ๋วไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ้าวพี่เพิร์นอยู่ไหน
แต่พี่เพลิร์นอยู่ตรงนี้พี่เพลิร์นหลับแล้วหมด้แรงพี่เพลิร์นว่ายน้ำหมดแรง
โอ พี่เพิร์น
จิ๋วไม่หมดแรงหรอพี่เอ็มบอกว่าจิ๋วดื้อ จิ๋วดื้อแต่พูดรู้เรื่องแต่พูดรู้เรื่องไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าสมาธิยังสั้นอยู่ เออเนี่ยเดี๋ยวเรามาฝึกกับพี่เอ็มใหม่นี่ดูจิ๋วพี่เพลิร์นเขานอนอยู่แค่นั้นนี่
พี่เพิร์น
ดูดิ เฮ้ยจิ๋ว
เดี๋ยว
จิ๋วขยับให้พี่เพลิร์นก่อนลูก
ไปหลังก่อนไปหลังก่อนไป
ไปข้างหลังก่อนแล้วคนเก่งแล้วแล้วไปข้างหลังก่อนแล้ว
ไปหลังก่อนไป
ฟังอ่ะเดี๋ยวพี่เพลิร์นก็น่านิ่งมาก
พี่เพิร์นจะหายใจไม่
เออเออพี่เพลิร์นหายใจไม่ออกจิ๋ว
เดี๋ยวแก้แค้นเหรอคืน
จิ๋ว แก้แค้นกลางคืนพี่เพลิร์นชอบนั่งนอนทับมันเวลา
ทับหัว
จะกลับมานอนที่เดิมตอนที่บนหัวป้าแล้วก็จิ๋วมานอนอยู่อ่ะแล้วมันก็จะยืนเพ่งสมาธิอยู่แป๊บหนึ่งแล้วถ้าจิ๋วไม่ลุกพาเพลิร์นมานอนทับเลยทุกคน
แก้แค้น
แม่โอต้องลุกขึ้นมากับป้ายกกันทุกคืนอ่ะกลางดึกอ่ะ เอาคืนพี่เพลิร์นเหรอพี่เพลิร์นหมดแรงว่ะ
เพิร์น
เออ
เพิร์น
จิ๋ว จิ๋วไปนั่งตรงนั้นจิ๋วก็ต้องนั่งดีๆอย่าบังกระจกป้านั่งลงดีๆ นอนลงไปเลย เออ เดี๋ยวแม่ไปปรับเบาะให้หน่อยเอานอนไปเลย พี่เพลิร์นก็นอนตรงนี้แล้วไม่ต้องแย่งกัน เออเอาสิเมื่อกี้เบียดจะไปให้ได้ข้างหน้า ดูดิ ดูหมาบ้านนอก เออ บ้านเราเปล่า ไปซอยบ้านเราเปล่าลูก พอใกล้ถึงบ้านมันฟื้นคืนชีพเลยพี่เพลิร์นอ่ะ พอจะเข้าซอยบ้านอ่ะเนี่ยเห็นปะแม่งรู้มากจริงๆนะน้องหมา มันมีกลิ่นของมันหรือเปล่าไม่รู้ แล้วใครจะลงไปเปิดประตู รองเท้าแม่อยู่ข้างหน้ารถอ่ะ เออใครจะเปิดประตูบ้านให้ เออพี่เพลิร์นจะเปิดเหรอ เออ แม่ต้องเดินเท้าเปล่าลงไปอีก
เดินเอง
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเดินเอง
อ๋อเดี๋ยวป้าเดินไปเองโอ้ยที่รัก
บอกไม่ให้ใส่รองเท้า
เออทองเท้าก็รีบปีนมาระหว่างทางไงเมื่อกี้ปีนมาเพราะจิ๋วมันปีนไปนั่งข้างหน้าใช่ไหมแม่โอ๋ก็เลยปีนมาหลังแล้วก็ปรับเบาะให้ลูก อ่ะนั่นป้าลงไปแล้วลูก โน่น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  สามโมงถึงบ้านออกจากบ้านสิบเอ็ดโมงลงสระหนึ่งชั่วโมงเป่าขนสี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมง เนี่ย เสร็จเรียบร้อยตัวหอมขนฟุ้ง บีบต่อมก้นให้เรียบร้อยจากที่มันแตกไปแล้วที่โรงพยาบาล แตกในรถด้วย อ่ะป้ามาแล้วลูกขยับให้ป้าพี่เพลินเหยียบ พี่เพลินเหยียบป้าขับรถไม่ได้ น่ะเออเก่งเก่งเก่งอ่ะรอรอลงรถนะพี่เพลินเก่งมาก จิ๋วป้ามองไม่เห็นหลังรถนะลูก มาเลี้ยว แม่ต้องไปอุ้มลูกลงรถก่อนนะคะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมา โอ้ย เนี่ยอยากจะทำมั่งเห็นที่เพลินทำได้ทำแล้วสมใจยัง เออฉันก็ลูกป้าเหมือนกันนะ เออทำไมพี่เพลินทำได้คนเดียวตรงเนี้ย อยากจะลองนั่งดูบ้าง เห็นไหมมันฟินป่ะ หลับสบายเห็นป่ะ หลับด้วย ลืมตามองไอ้ตัวแสบ พี่เพลินเขาไม่สนแล้วเขานอนตรงนี้เย็นสบายแล้วแม่ลดแอร์หน่อย เออ ดูดิ จิ๋วพิมพ์เลย เห็นไหม เห็นไหม ที่แรกจะสั่งลูกเดียวปั๊บเราต้องสองลูก จำของเก่ากันได้ใช่ไหมคะ ที่ พี่พี่อาร์ตี้เขาซื้อให้หันษากับพาเพลินอ่ะเนี่ยมันพังไปแล้วแม่โอ๋ก็เลยสอยมาให้ใหม่ไอ้จิ๋วมันจะได้นอนกิ้งกิ้งกิ้งแล้วมีเสียงได้ อ่ะนั่งลงคอยพี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ได้ก่อนเนอะจิ๋วของพี่เพลินเขานะ อ่ะพี่เพลินไปฮึมอ่ะพี่เพลินคนละลูกไปไปเลยห้ามแย่งกัน เข้าใจป่ะเนี่ยไปพี่เพลินนะไม่ได้คิดอะไรเลยทุกคนคิดแค่ว่ามันเป็นขนมไม่ได้สนใจของเล่นตลกไปโอ้โหแม่ไม่ชื่นใจเลยอ่ะทำท่าดีใจคิดว่าจะชอบกัน เป็นไอ้จิ๋วคนเดียวที่อยากได้ลูกของเล่น ไป เออ เล่นไปเลย สรุปหมดสภาพค่ะเพราะมันว่ายน้ำกันมาไงวันเนี้ยหมดแรง <laughs> ดูดิ มันหมดแรงอ่ะมันดูมันนอนเลย หมดสภาพ ดู นิ่งเลย ว่ายน้ำกันหมดแรง เออ เอางั้นนอนแล้วโอ้ยเอาขยับแล้วเหรอเมื่อยเหรอโอ้เมื่อยอ่ะเมื่อย ลูกสาวน่ารักจริงๆ ใช่ปะ บ้านห้องสงบเลยวันนี้ห้องแม่โอ๋ไม่มีตุ๊กตากระจัดกระจายเลยเห็นปะมีอยู่แค่ตัวเดียวพี่เพลินคาบลงไปฉี่ เนี่ยห้องเรียบร้อยจิ๋วมันไม่ได้รื้อของเล่นวันเนี้ย จิ๋วมันหมดแรง จิ๋วมันหมดแรงเออ นอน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 